คำเตือน รายการนี้อาจจะมีเนื้อหาไม่เหมาะสม เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วย ด้วย ด้วย ด้วย
อะไรอ่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน
ดังๆหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ เราไม่ได้เอาไมค์มา ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยมาอุทยาน อุทยานนะอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย
ทำอะไรนะปั่นจักรยาน
ไปปั่นจักรยานตอนเย็น นี่หกโมงแล้ว จะหกโมงแล้วนี่
ไปไปปั่นจักรยานให้ดูหน่อยไป
เราไปปั่นจักรยานกล้องพามาให้เรา
ไปเดี๋ยวเก็บภาพไว้สวยครับโอ้มาปั่นจักรยานนะเนี่ย อากาศดีนะอากาศดีนะเนี่ย ที่นี่อากาศดีมากนะ
อากาศดีอ้าวตากล้องมาอีกคนอยู่ข้างหลัง นี่นี่ป้ายป้ายอุทยานอุทยานเมื่อกี้เราได้ภาพข้างหน้ามา
นี่ป้ายอุทยานครับ ถ่ายรูปยอดมากแต่ตอนนี้มันเย็นแล้วก็ปิดแล้วใช่ไหม
ใช่ไหม แล้ว
ปิดแล้วเดี๋ยวเราไปชะโงกดูหน่อย
ไปเดินไปชั่วโมงดู
ไปไปนำนี่นำนี่นำไป นำชะโงกดูดิ ตอนนี้สวยมากครับผมมันเคยมาครั้งแรกนะอุทยาน ศรีสัชนาลัย สวยร่มรื่นมากเลยครับท่านผู้ชม แต่เวลานี้มันเย็นแล้วนะ ก็เลยว่าไม่ได้เข้าไปข้างในเลยครับผมเฮ้ยข้างในก็คนไปจะ
ข้างในปั่นได้เหรอ ข้างในก็ปั่นจักรยานได้เหรอครับ อ้าวเฮ้ยไม่ปั่น
ไปดีกว่าเขาเข้าเข้าได้นะไปเอาจักรยานมาครับ ปั่นจักรยานได้ใช่ไหม เดี๋ยว
โอเคครับ
ถามเมื่อกี้ถามเจ้าหน้าที่ครับก็เลยปั่นจักรยานได้เราก็จะเดินปั่นจักรยานมาเข้าไปดูข้างในกันว่าข้างในมีอะไรใช่ไหมวานะ
แล้วก็
ปั่นจักรยานเข้ามาได้นะครับนี่ปั่นจักรยานเอาหมวยวาอยู่หน้าหมวยวาเราก่อนครับใจเย็นครับ นี่
วัดนางพญา
วัดนางพญาใช่ไหม
เก่าวัดเก่านะวัดนาง
นี่ไงสวยมากเลยครับ ร่มเย็นมากเลยนะ เดี๋ยวเรา ชมภาพ ด้วยนะเดี๋ยวจะถ่ายรูปด้วยนะใช่ไหม
ใช่
อ้าวปั่นไปรอเลยนะ
ไปเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปดูนะครับ
น้ำแข็งนะ
ไหนนะครับ ไหนสิไหนสิเอ้ยระวัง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 
ได้ข้างเดียวได้ข้าง
อย่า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 
ได้ข้างเดียว
ชิวไหม
เกือบแล้วเกือบแล้ว
ชิวไหมชิวไหม
ชิวชิว หกโมงเย็นแล้วช่วงนี้ช่วงหน้าร้อนเข้าหน้าร้อนแล้วก็ อากาศก็ จะฟ้าจะมืดช้าลง ตอนนี้หกโมงแล้วยังไม่มืดเลยก็โอเค
ได้เลยครับวิวดีมากครับ วิวสวยมาก
นี่เพิ่งมาครั้งแรกนะเนี่ยสุโขทัย
สุโขทัยครับสุโขทัยยามเย็นครับผม
เมืองโบราณเมืองโบราณสมัยสุโขทัยกรุงสุโขทัย
ปั่นจักรยานดีกว่านะเจดีย์เจ็ดแถวนะครับผมนี่ นี่คือรูปไฮไลท์นะครับผม เป็นสถานที่ที่ขลังและศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับผม นี่ก็เลยพาเหมือนว่ามาถ่ายรูปนะครับแล้วก็มาทำคลิปด้วยครับ ทำคลิปพลางๆนะครับนี่ก็เดี๋ยว เราจะปิดคลิปตรงนี้นะครับเพราะว่าเราเข้ามาลึกแล้ว นู่นน่ะส่วนใหญ่เข้ามาปฏิบัติธรรมแล้วก็มาท่องเที่ยวครับผม นี่ครับครับดูความสวยงามของวัดนะครับ ได้มาที่นี่แล้ว
ก็รู้สึกที่นี่ก็สวยแล้วก็สงบดีนะทุกคนถ้าใครมีเวลามีโอกาสก็ลองมาเที่ยวอุทยานที่สุโขทัยดู
ศรีสัชนาลัย
ศรีอุทยานแห่งชาติศรีประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยนะคะทุกคน
อ่าเดี๋ยวเราก็ลงภาพนี้ให้ดูสลับสับเปลี่ยนนะครับผมก็สลับคลิปนี้
ใช่อันนี้ก็ครั้งแรกของเราเหมือนกัน
ใช่ที่นึงเราก็จะถ่ายให้ดูเยอะมากกว่านี้ครับแต่นี่ว่ามันมันมืดแล้วดูท่านผู้ชมดูอากาศก่อนครับค่อนข้างจะวังเวงนะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็สวยด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปชมคลิปบางส่วนแล้วก็ภาพบางส่วนนะครับแล้วก็ติดตาม
แต่เรามาเย็นแล้ว
อี พี ต่อไปเราจะไปไหนก็ค่อยว่ากันนะครับ
แล้วเดี๋ยวเจอกัน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ อันนี้นี่ตรงนี้น่าจะเป็นเออเขต กำแพง กำแพงวัดกำแพงวังเก่าตรงนี้ทั้งเส้นเลยนี่ตรงนี้ ยาวมากแล้วข้างหลังเนี่ยจะมีวัดเขา สุวรรณคีรีอยู่ข้างบน เราต้องปั่นจักรยานขึ้นเขาไปนู่นแต่ว่าเนื่องจากว่ามันเย็นแล้วเดี๋ยวมันมืดไม่รู้ว่าทางขึ้นเขาเป็นยังไง เอาวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะขอบคุณค่ะ
เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้ก็พาไปชมสิ่ง ที่เรียกว่าอันซีนนะครับสวยงามนะครับผมตั้งแต่สมัยโบราณนะผมที่อุทยานแห่งชาติประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะครับผมใครมีโอกาสที่ยังไม่เคยไปเที่ยวก็ไปเที่ยวได้นะครับผมมีบริการจักรยานให้ปั่นยันเย็นเลยครับผมตอนเย็นก็จะมี คนมาออกกำลังกายวิ่งครับพื้นที่ใหญ่มาก เดินไม่ทั่วครับผม เดินไม่ทั่วจริงๆครับทีมงานวาวาโปรดักชั่นโอ้โหไปเย็นมากครับประมาณห้าโมงเย็นแล้วครับ เก็บภาพได้ นิดหน่อยแต่ก็คือได้ปั่นจักรยานได้เหือครับผมก็คลิปใหม่วาวาโปรดักชั่นจะไปที่ไหนก็ติดตามชมให้ดีนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผมแล้วเจอกันคลิปใหม่ครับ